ก็วันนี้เราจะมาล้างแล้วก็เคลือบสีรถกันนะครับนี่ อันนี้คือผมล้างเรียบร้อยแล้วนะ ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเช็ดแห้งกันด้วยผ้าชามัวนะครับ แล้วก็ เช็ดแห้งเสร็จเรียบร้อยเราจะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ เคลือบนี่ตัวนี้ 10 <coughs> ขอไปครับ 10H Diamond นี่ ของแบรนด์ npd นะก็ไม่แพงมาก590 บาท ตัวนี้ก็ประมาณสักปี 2 ปีก็เคลือบทีนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเคลือบกันแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมคงต้องเช็ดก่อน เยอะอยู่นะเนี่ย ก็หลังจากผมเช็ดรถเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เช็ดแห้งแล้วแล้วก็เป่าลมด้วยนะเพื่อไล่เอาน้ำออก เพราะไม่งั้นเวลาเราลงเคลือบแก้วเข้าไปเนี่ยน้ำมันก็จะทำให้ เคลือบได้ไม่ถึงตัวชั้นผิวของแลกเกอร์นะครับ ก็เป่าลมทิ้งเรียบร้อยหมดแล้วแห้งแล้วนะครับประมาณนั้น ในเซตที่เขาให้มานี่น้ำยาประมาณนี้นะเห็นไหม npd นะครับ Auto Ceramic Coating นะครับ30 มิลลิลิตรนะตัวนี้ เหมือนไม่เยอะนะแต่ก็เคลือบได้ทั้งคันแหละนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาให้มาอีกก็คือตัวผ้าเล็กๆผืนนี้นะครับกับฟองน้ำเขียน npd ด้วยนะครับก็จะมีด้านนิ่มกับด้านแข็ง ด้านนิ่มเนี่ยเราวางอย่างนี้นะแล้วก็เอาผ้าเนี่ยวางเข้าไปกับด้านนิ่มนะครับประกบ ปิดไปอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเคลือบแบบนี้นะครับเปิดฝา ผมวางไว้นี่ก่อนแล้วกัน นะครับตัวนี้มีจุกอีกเปิดตัวจุก แล้วก็น้ำยานะครับเทลงไป เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณหนึ่งแล้วเราจะ ทาไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ในพื้นที่ที่เราพอที่จะขัดทันนะเพราะว่ามีระยะเวลาประมาณ3นาทีในการที่เราจะเช็ดนะครับ ประมาณนี้อ่ะทำเลยผมทำให้ดู นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่ นะครับนี่นะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ทาเป็นตารางหมากรุกด้วยนะครับเพื่อให้มันเคลือบได้ทั่วถึงจริงๆนะประมาณนี้นะครับนี่ กระจกผมไม่ทำนะเพราะว่าเดี๋ยวไปปัดน้ำฝนสะดุด นะครับตัวกระจกเนี่ยเดี๋ยวจะใช้น้ำยาเคลือบกระจกแทนนะครับ นี่เคลือบไป ไม่แน่ใจว่ากล้องจับเห็นตัวรอยน้ำยาไหมนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะใสมากเลยนะสีรถมันยังใหม่อยู่ไง นะครับจริงๆจะเคลือบแก้วเนี่ยควรจะต้อง ขัดสีรถก่อนนะแต่ว่าอันนี้คือมันคือ ใหม่ไงผมก็เลยไม่จำเป็นจะต้องทำนะครับ ก็จะประมาณนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ3นาทีแล้วก็จะมาเช็ดแห้งกันนะครับทีนี้หลังจากที่เรา ลงเคลือบแก้วเสร็จไปแล้วนะ อย่างที่บอกนะครับไม่ควรเกิน3นาทีนะลงเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราจะใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ด นะเช็ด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 ธรรมดาเลยไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลยนะเคลือบแก้วตัวนี้เช็ดออกง่ายๆนะครับ เช็ดนี่ก็พยายามที่จะเอาคราบออกให้หมดนะอย่าเหลือคราบไว้นะครับเพราะว่าเคลือบแก้วถ้าเหลือคราบไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นคราบด่างๆดวงๆเลยนะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะครับเช็ดออกให้หมด นะ เช็ดก็เช็ดธรรมดานี่แหละครับไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยแค่นี้เองเห็นไหม รถก็เงาแล้ว นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเคลือบแก้วนะมันไม่ได้ลงยากหรอกครับง่ายๆประมาณนี้เองเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ ฝากไว้แล้วกันสำหรับ EasyEasy6395 นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับตัวการลงเคลือบแก้วนะครับที่ DIY ทำเองได้แบบง่ายๆสังเกตไหมเงามากนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ